ซูมให้จอแตกใบหน้าพระเอกคนดัง อายุเฉียด 30 แต่ดูเด็กเหมือน 20 ต้นๆ เป็นอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจวัยรุ่นเลยก็ว่าได้สำหรับมาร์ช จุฑาวุฒิ ซึ่งวันนี้ 21 มีนาคม ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัว ซึ่งปีนี้มาร์ชมีอายุ 29 ปีแล้ว แต่เรื่องความหน้าเด็กต้องยกให้เขาค่ะ ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของมาร์ชได้โพสต์ภาพตัวเองถือเค้กก้อนใหญ่ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า 29 ซึ่งจากนั้นก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงมากมาย เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิด ซึ่งสำหรับมาร์ชเป็นนักแสดงนายแบบและพิธีกรทางช่อง GTH On Air หรือชื่อเดิมคือ Play Channel ซึ่งเข้าวงการด้วยการเป็นผู้ชนะจากโครงการ Friend to Film เพื่อนฉันดันให้สุดของค่ายหนัง GTH นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งใน 50 หนุ่มโสดในฝัน แห่งปี 2554 อีกด้วย นั่นเองล่ะค่ะ